นี่ค่ะ อันนี้เป็นถ้วยมาม่านะคะ อยู่หน้ากล่อง นี่มาม่า ก็ ที่เป็นกล่องอยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไก่ ที่เรากินเกือบหมดแล้วนะคะ จะให้ดู อืม ที่เรากินจะหมดแล้วเหลือเป็นปลายกับไก่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่เป็นมาม่าที่เรากินไปเยอะอยู่นะคะ วันท้ายนี่ก็จะเป็นขนมค่ะ ซึ่งเราจะไม่กินเพราะว่าเรา วันนี้เราอยากกินของคาวนะคะ โอเค ตั้งกล้องก่อน แล้วก็มีน้ำเขียวค่ะ นี่ หายไปเยอะแล้วเหมือนกันเพราะว่าเรากินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคนน้ำเขียวขวดนี้เรากินแบบได้คุ้มมากๆเลยนะคะ โอเคเรามากินกันเลยค่ะ มาม่าคืออืดมากแล้วนะ เพราะว่า ต้มนานแล้ว มาม่าไปแล้วคำนึงเราก็จะมากินอ่า น้องไก่กันนะคะ อืมอร่อยมากค่ะ เราก็จะมากินน้ำเขียวกันนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก เราตอบวันนี้วันแรกแล้วก็พรุ่งนี้วันสุดท้าย โรงเรียนไหนปิดเทอมแล้วบ้าง บอกเราหน่อยนะคะ โรงเรียนเราก็จะปิดเทอมแล้ว ในวันพรุ่งนี้เมื่อเมื่อรืนนะคะ กินให้ดูอีกคำหนึ่ง กินให้ดูแบบใกล้ๆเลย อืม แซ่บนะคะ แล้วก็จะมากินน้ำกันนะคะ น้ำก็ใกล้หมดแล้ว คืนนี้ก็ไม่รู้จะกินน้ำเปล่าที่ไหนแล้วนะคะจะเอาวันนี้ไปกรอกน้ำนะคะ โอเคเราขอตัวไปกินต่อก่อน เพราะว่ากินไปด้วยถือกล้องไปด้วยมันก็ลำบากเหมือนกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาอะไรให้เราหน่อยนะทุกคน บ๊ายบาย